เอาล่ะคุณผู้ชมตอนนี้หลายคนก็ยังคงบอกอยู่ว่าสังคมบ้านเราเป็นสังคมก้มหน้า
อืม ค่ะ
แต่สังคมนี้ใช้ไม่ได้กับบาร์นี้ในอังกฤษนะคะเพราะว่าเขาใช้เทคโนโลยีในการบล็อกสัญญาณโทรศัพท์คือกะว่าคนที่เข้าไปข้างในต้องสื่อสารกับมนุษย์เท่านั้นห้ามสื่อสารกับเครื่องมือสื่อสารหรือสมาร์ทโฟนใดๆก็แล้วแต่ค่ะ สตีฟ ไทเลอร์เจ้าของร้าน The Gin Tub ในเมืองไบรท์ตันก็สร้างตัวปิดกั้นสัญญาณโทรศัพท์มือถือภายในร้านขึ้นมานะคะ ใครก็ตามที่เดินผ่านเข้ามาแล้วก็เข้าร้านนี้จะพบว่าเมื่อหยิบมือถือขึ้นมาสัญญาณโทรศัพท์จะไม่ขึ้นคือหายไปเลยไม่มีสัญญาณ ลูกค้าในร้านจะหายไปจากโลกโซเชียลนะคะรับโทรศัพท์ไม่ได้โทรออกก็ไม่ได้และจะไม่มี notification หรือว่าการแจ้งเตือนจากแอปจากเว็บใดๆทั้งสิ้น โดยการก่อสร้างบาร์แห่งนี้ค่ะเขาใช้โลหะหุ้มตามทฤษฎีของกรงฟาราเดย์เพื่อปิดกั้นสัญญาณโทรศัพท์แล้วก็ Wi-Fi สาเหตุที่เขาทำแบบนี้นะสตีฟบอกว่าเดี๋ยวนี้เวลาเดินเข้าไปในร้านอาหารหรือคาเฟ่หรือแม้กระทั่งบาร์เนี่ยทุกคนก็เอาแต่ก้มหน้าก้มตาดูโทรศัพท์มือถือไม่สนใจคนรอบข้างไม่สนใจใครเลย สตีฟยังอธิบายอีกด้วยว่าการส่งคลื่นรบกวนโดยใช้อุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์รบกวนสัญญาณโทรศัพท์เนี่ยเป็นสิ่งที่ผิดกฎหมายนะแต่ถ้าเขาใช้หลักการกรงฟาราเดย์แบบนี้ถือว่าทำได้เพราะสิ่งที่เขาทำก็คือการสร้างเกราะโลหะขึ้นเท่านั้นเองค่ะ ลูกค้าหลายคนเห็นด้วยเลยนะบอกว่าไอเดียนี้ดีจังเพราะทุกคนเดี๋ยวนี้ก็ยอมรับแล้วค่ะว่าใช้เวลาหมดไปกับโทรศัพท์มือถือสมาร์ทโฟนแท็บเล็ตจริงๆก็ชื่นชมนะคะว่าการทำแบบนี้เนี่ยนับเป็นการปฏิวัติแนวคิดครั้งใหญ่เลยทีเดียวคุณเขมสอนตอนคุณอยู่อังกฤษเนี่ยคุณได้ไปเจอสถานที่ที่เขาห้ามแบบตัดโทรศัพท์มือถืออย่างนี้ไหม
คุณสมัยดิฉันเนี่ยไลน์ก็ไม่มี ต้องคุยกันไฮไฟ
อ๋อยังเป็นไฮไฟว์อยู่
<laughs> ยังเป็นไฮไฟอยู่ ไม่มีไลน์ไม่มี WhatsApp ไม่ยังไม่มี
อ๋อก็ยังสื่อสารกันได้ปกติเนาะใช่ไหม
ใช่ก็แบบมันคนมันยังไม่ได้ก้มหน้าอะไรมากไงตอนนั้นบีบีก็ยังไม่มีเลย
ไม่ติด อ๋อ
อุ้ยโบราณไหม <laughs> แต่จริงๆยังไม่มียังไม่มี
<laughs> แต่ดีนะแบบนี้คือ
ค่ะ
พักบ้างใช้คำว่าพักบ้างสนใจคนรอบข้างสื่อสารกับมนุษย์บ้าง
จริงๆ ค่ะ